สวัสดีค่ะเพื่อนๆสาว Socialcam นะคะ วันนี้นะโอจะมาแจ้งเรื่องที่ว่า ตอนนี้ทางร้านทำราคาส่งนะคะ โดยที่ ไม่ต้องเป็นตัวแทนนะ ก็คือใครอยากมีรายได้ แล้วก็คือว่าไม่ต้องส่งของเอง โอส่งของให้ในนามของของคุณเนาะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ ก็คือ รายได้ดี ก็คือมีเงินต่อเดือนนะคะ ประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะ ใครอยากมีรายได้ก็ตั้งใจขาย แล้วก็โอส่งให้ราคาไม่แพง แล้วก็ งดต่อนะคะ ขอร้อง เพราะว่ามันเป็นราคาส่งแล้วนะคะ ก็คือ คนที่ไม่เป็นตัวแทนก็ต้องซื้ออย่างน้อย สาม ขวดขึ้นไปคะขนาดได้ แต่ถ้าคุณเป็นตัวแทนคุณก็ซื้อได้ตั้งแต่ขวดแรกเลย ตั้งแต่ ของชิ้นแรกเลยนะคะ แต่ว่า ราคาส่งตัวแทนจะถูกกว่านะ คือเขาเสียค่าสมัครแล้วก็เป็นตัวแทนกับโอโดยตรงนะคะ วันนี้ฝากไว้ใครที่อยากเป็นก็ inbox มาได้ข้างล่างนี้ หรือ add ไลน์มาคุยกับโอได้ หรือไม่ก็ โทรศัพท์มาเลย ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม เจ็ด เจ็ด นะคะ เบอร์นี้แล้วก็ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สอง หก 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 เจ็ด นะคะ ก็คือว่าโทรได้สองเบอร์นะ ก็คือโทร อ่า เวลาไม่เกินสี่ทุ่มดีกว่าเนาะ เพราะว่า มีโทรมาตอนตีสองครึ่ง โอก็ไม่รู้โอจะรับยังไงอะเนาะนะคะ ก็โทรเวลาที่แบบพอ พอเหมาะพอควรเนาะ และยังไงโทรมาคุยกับโอได้ วันนี้เพิ่งตื่นนอนด้วยดู <laughs> ก็คือแบบว่า อ่า ยังไงก็โทรมาคุยกันนะคะ เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มีรายได้กันเนาะ เพราะว่าโอก็ทำตรงนี้มานานเหมือนกัน ก็คือรายได้ก็โอเคอยู่นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย